สวัสดีครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนี่ครับคลิปนี้นะครับเปิดราคา ควายนาคอกนี่ครับมีควายม่านแล้วก็ มีโคมแม่ลูกนี่ครับงัวแม่ลูก ก็ท่านไหนที่สนใจนะครับก็เตรียมสมุดปากกาไว้ ราคานี่บ่มีอีกแล้วนะครับเบิดแล้วเบิดเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับท่านไหนที่หาควายไปเลี้ยงราคาเบาๆ แล้วก็งัวแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับ ราคานี่ต่อรองได้อีกนะครับเดี๋ยวไปชมควายก่อนนะครับ เป็นควาย ราคาเบาๆนะครับ แม่ใหญ่ๆ เอา เอาสวัสดีครับแม่ครับนี่ครับ เปิดราคาควายนาคอกมือนี่นี่ครับเอา แม่นี่นี่ครับ โอ้ย <laughs> นี่ครับเอาเดี๋ยวเบิ่งควายนำกันเลย นี่ครับ พิกัดนี่ครับบ้านบ้านนี้ยังครับอยู่นี่เขาเอิ้น บ้านหนองบัวขาว ตำบล ตำบลโคกก่องนะครับอำเภอสำโรง นะครับจังหวัดอุบลราชธานี นะครับโอ้พอดีอากาศห่อนจักหน่อยนะครับตากแดด นะครับแม่นี่ เปิดราคาเบาๆไผท่านกับท่านว่าท่านก็แล้วเพิ่นว่านะครับ หน้าตาแม่นี่เชื่องครับเลี้ยงง่ายนะครับหน้าตาเบื้องปากเพิ่น เชื่องดี เด็กน้อยเลี้ยงได้ผู้เฒ่าก็เลี้ยงดีคือกันครับตัวนี้นี่ครับหน้าตา เชื่องนิสัยเชื่อง นี่ครับ หน้าตาขาแข็งออกข้อเล็บเพิ่นนี่ครับเอา นิสัยดีเชื่อง โอ้ยเชื่องปานเต่าคือกัน <laughs> นี่ครับหน้าตาเอา เดี๋ยวเบิ่งลำตัวนำกันนี่ครับ นี่ครับลำตัวยาวดีเนื้อหนังหนาๆนี่ครับขาแข็งดี ความสูงนี่ครับวัดยังบ่เป็นทางการประมาณเมตรสามสิบสามบวก นี่ครับเบื้องต้นนะครับเด้อนี่ครับเมตรสามสิบสามบวกตัวนี้ นี่ครับราคาเบาๆเป็นโค้มโตมาแล้วเพิ่นว่านี่ครับประมาณ สองสามเดือนประมาณนี้เป็นโค้มโตนี่ครับ ถ่ายเพิ่นนี่ครับ สันหลังนี่ครับ พ่วงหางยาวดีนี่ครับเต้านมก็นี่ครับเต้านมเป็นเห็ดปวกอยู่ เต้านม มากวนตอน ตอนเที่ยง <laughs> กวนตอนเที่ยงนี่ครับ ครับลำตัวอีกด้านหนึ่ง นี่ครับไผ่โทก้อนไหนก้อนนะครับเด้อตัวนี้นี่ครับเป็นควาย นี่ครับควายท้องนี่ครับ เป็นโคมโตนะครับเด้อตัวนี้เปิดราคาเบาๆนี่ครับหน้าตาเชื่องดี นี่ครับแม่นี่เชื่อง โอ้เชื่องดีขนาดเลย โอ้รับตาแม่แม่ ปากใหญ่กินเก่ง นี่ครับฮะรอบทิศทางอีกรอบหนึ่ง
อืมบ่แพงเลยหกสิบห้า
อ๋อเปิดราคาไปหกสิบห้า นี่ครับหกสิบห้านี่ต่อรองได้อีก นี่ครับหน้าตา เอาหกหมื่นห้าพันบาทนะครับแม่นี่ อันลูกที่สองบ่ครับหรือเท่าไหร่นอนในท้อง
ลูกที่สาม
ลูกที่สอง ลูกที่สามในท้อง นี่ครับตัวนี้ลูกที่สามในท้องนี่ครับ อืมตาแต้มแก้มจ้ำเอา อ่องคอ เอาก็ถือว่า ราคาก็พอฟังครับต่อรองได้อีกนะครับ หกสิบห้านี่ครับลำตัวดี อ๋อนี่ละตัวนี้ โอเคพักผ่อนได้บ้านี้ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งงัวต่อเนื่องครับงัวแม่ลูกนี่ครับโอเคครับ เอานี่ครับแม่ลูก ซื้อสองได้สามนี่ครับในท้องอีกประมาณ สี่เดือนกว่านี่ครับเป็นโคมโตคือกันโคม พอพันเล่ นี่ครับ ลูกที่สองในท้อง อันนี้กินยาเก่ง เลี้ยงง่ายนี่ครับตัวนี้นี่ครับเบิ้งนมเพิ่น นี่ลำโตเนื้อหนังสีสันยาว ยาวปานรถไฟคือกันนี่ครับเต้านมงามนี่ครับเต้านม เต้านมสีหัวเลี้ยงลูกดีนี่ครับไม่ได้เบิ่งถ่าย นี่ลูกไส้เพิ่น เดี๋ยวเบิ่งถ่ายแม่ก่อนนี่ครับ พ่วงหางยาวนี่ครับ แข้งขาดี อ่ะเดี๋ยว เบิ่งแม่ก่อนชัดๆเลยนี่ครับ ซื้อสองได้สามราคาเบาๆนี่ครับ อันนี้แม่เพิ่น เอาเงา ประมาณสี่เดือนนะครับเดือนในท้องเป็นโคมโตนี่ครับ ถ่ายถ่ายไอ้ ถ่ายแม่นี่สูงประมาณเมตร สูงสี่เมตรสี่สิบนี่ครับเมตรสามสิบแปดบวก นี่ครับรับตัวยาวดี งัวยังสดอยู่ครับเพียงแต่ว่านอนขี้ตมจักหน่อยนี่ครับเปื่อน เปื่อนจักหน่อยนี่ครับ ในท้องสี่เดือนโคมโต เฉพาะแม่นี่จริงๆก็อันนี้ล่ะนี่ครับ ในท้องอีกแม่ลูก เอาแม่เพิ่นประมาณนี้นะครับตัวนี้เอากำลังมากวนกันกินกินหญ้าของเพิ่น กับหน้าตา เนี่ยเนื้อหนังดีๆนี่ละเอา กินหญ้าเก่งเลี้ยงง่ายนี่ครับเอานี่ครับ สำหรับท่านใดที่ตามหางัวแม่ลูกซื้อสองในสามไปไปเลี้ยงนี่ครับตัวนี้ น่าสนใจครับราคาเบาๆนี่ครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งลูกชายเพิ่นบัดนี้ แม่ลูกแต่ว่าลูกเถิกนี่ครับลูกก็อีกตัวเถิกนี่ก็ประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนครับ นี่ครับลูกเถิก ยาวปานรถไฟกันนี่ครับลูกก็ประมาณ ประมาณเจ็ดเดือนกว่าๆสิเข้าแปดนี่ครับ ลูกเล่นี่ครับซื้อสองได้สาม เฉพาะลูกนี่ก็ หลายแล้วตัวนี้ เอาพากันแย่งกันไปกินหญ้าทางบนเอาแบบ เล่น <laughs> ไปกินหญ้า ตื่นกล่อง ให้สิเบิ่งเด็กสายก่อนเอาไปซะละ ลูกชายเพิ่นนี่ครับเอา มาแม่ เอาก็ขอไฟนำนะครับเด้อ ตามธรรมศาสตร์ของเพิ่นนี่ครับ แข้งขาดีเล็บงามเนื้อหนังหนาๆนะครับตัวนี้ ก็เหมาะอีกตัวหนึ่ง สำหรับท่านใดที่มักบักเถิกนี่ครับแม่ลูกโคมนี่เปิดราคาไว้ นะครับลูกก็สูงเกือบซ้ำแม่แล้วใหญ่เกือบซ้ำแม่ นะครับ แม่ลูก เปิดราคาไว้ที่นี่ครับเจ็ดสิบสองนะครับ ราคานี่ต่อรองอีกเล็กน้อยนะครับไผโทรก่อนก็ได้ก่อน เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไปให้ที่หลังนะครับโคกค้างช่องท้ายเพิ่น กินเก่งใหญ่ไว้ตัวนี้เขาก็ เจ็ดเดือนกว่าๆนี่ครับ เบื้องเนื้อหนังขาแข็ง นักก็ขึ้นไว้ สายเลเฮาเอาซื้อสองได้สาม สำหรับท่านใดที่ หางัวไปเลี้ยงไปขุน นี่ครับโคมนี่นี่ครับในท้องก็มีอีกสี่เดือน ตัวยืนนี่ก็ประมาณเจ็ดเดือน เคยเข้าแปดเดือน เอากินยาไหมล่ะเอาออกมา <laughs> นี่มากินยาเลย ตื่นกล่องนี่ครับลำตัวเนื้อหนังเอา ก็มีควาย แม่ม่านอ่อนๆตัวหนึ่งแล้วก็มีควายมีวัวแม่ลูกโคมหนึ่งแล้วก็ในท้องอีก โคมนี่เอ่อ แม่ลูกแล้วก็ในท้องอีกเจ็ดสิบสองควายแค่หกสิบห้านะครับเป็นราคาห้องไว้ต่อรองได้นะครับพิกัดก็คือ เอาง่ายๆว่าตำบลโคกองครับอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไปให้นะครับ ไผโทรก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไปสั้นอีกก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ที่ติดตามชมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ